สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูทีมงานเราปักผังอีกหนึ่งหลังนะครับ ก็อยู่ในหมู่ตัวหมู่บ้านม่วงลาดเช่นกันนะครับ เป็นบ้านพักอาศัยกสลหนึ่งชั้นนะครับสามห้องเอ้ยสี่ห้องนอนนะครับ สี่ห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังเอารถรถไถฟาร์มนะครับ มาเกตปรับ หน้าดินนะครับ เพื่อที่เราจะได้วางผังแล้วก็ได้ทำการวาง ปูนขาวนะครับ เพื่อที่จะ ทำฐานรากนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมได้เลยครับ วันนี้มาตีผังอาคารหลังนี้นะครับ เป็นบ้านพักอาศัยครับ สี่ห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำนะครับหนึ่งโถงใหญ่เลยนะครับ พาไปรับชมทีมงานกันนะครับ เข้ามาในตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านมีขนาดหน้ากว้างสิบเมตรนะครับ ความลึกที่สิบเอ็ดเมตรนะครับ พอดีคุณป้านั้นถมดินไว้แล้วนะครับ ถมดินไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ดินมันเป็นคูขระนะครับ ก็เลยได้ว่าจ้างรถไถนั้นมา ปรับหน้าดินให้มันเรียบนะครับ โดยการขูดขูดขูดหน้าดินออกนะครับ ประมาณสักยี่สิบเซนนะครับ เพื่อที่จะทำงานให้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ในการวางผังนะครับ ดินป้าถมสูงประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง วางผังอาคารนะครับ กำลัง ต่อผังอาคารนะครับ เหล็กผังอาคารเราใช้เป็นเหล็กกล่องนะครับ หนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับ หนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรครับ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ไปรับชมครับ ผมให้ทีมงาน ตั้งผังไว้จากระดับดินถมนะครับ สูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นจากดินดินถมเรานะครับจากดินถมเราขึ้นไปนะครับ ห้าสิบเซนนะครับห้าสิบเซนจะอยู่ที่ ตรงหลังผังนะครับ อยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับ นี่นะครับ เป็นผังอาคารนะครับ แล้วเราก็จะตอก ตอกหลักนะครับ ให้มีความกว้างมากกว่า ตัวอาคารประมาณสักหนึ่งเมตรหรือหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ตามที่หมุดหลักเราจะ วางได้นะครับ หลังจากที่เราปัก หลักแล้วนะครับ เราก็จะมาจับ ระดับน้ำนะครับ หรือถ้ามีกล้องสองระดับก็ใช้กล้องก็ได้นะครับ หลังจากที่เราตีผังเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมา ขึงเชือกนะครับ ขึงเชือกไขว้กันนะครับ แล้วก็จะจับฉากนะครับ โดยใช้ฉากใหญ่ของเรานะครับ ในการจับฉากนะครับ
โอ้ยกึ่งกลาง กึ่งกลางก็อีก
เดี๋ยวต้องหาเก้าอี้มารองอีกหนึ่งตัวเอาอีกตัวหนึ่งไง
อีก
หลังจากนั้นเราต้องมาจับฉากครับ
ทำไมวะเลยดิอืม ไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีก ไปไกลวันนี้ไว้จับไหม เนี่ยบีบเรา อืม
อืมถอยตูดถอยตูดอีกจะหน่อย
อืมไปบีบเลย
ตอนนี้ช่างเข้มก็กำลัง โรยปูนขาวนะครับเพื่อที่จะให้ทีมงานนั้นขุดหลุมฐานรากนะครับ มีสิบเก้าต้นนะครับ หลุมชิดกันครับเราก็อาจจะขุดทะลุหากันเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยใช้แบบ ฐานรากนะครับในการ บล็อกในการเทคอนกรีตฐานรากนะครับ ดินค่อนข้างแข็งนะครับ แข็งมากๆนะครับ ดิน โอ้เป็นยังไงกันบ้างครับ คลิปการ ตีผังขุด หลุมนะครับ สำหรับหน้างานใหม่อีกหนึ่งไซต์งานนะครับของทีมงาน ประพลวิทย์นะครับ เสียงอาจจะ ออกจมูกหน่อยนะครับเพราะว่าติดหวัดกับเจ้าตัวเล็กนะครับ นั่นนี่คือความสำคัญของ การตีผังอาคารนะครับ เพราะว่า ถ้าผังเราไม่ได้ฉากหรือไม่ได้ดิ่ง ตามที่อธิบายไปนะครับ ในคลิปก่อนหน้าก็จะทำให้บ้านของเรานั้น เอียงได้นะครับเอียงแล้วก็ ถลาหรือว่าเซไปด้านข้างด้านใดด้านหนึ่งได้นะครับ ส่วนมากเขาจะจับฉากอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็กำแพงรั้วข้างบ้านนะครับ รั้วหน้าบ้านเราก็จะให้ห่าง ประมาณสัก สามถึงสี่ เมตรนะครับส่วน รั้วข้างบ้านก็ให้ห่างอยู่ที่สองเมตรนะครับตามกฎกระทรวงของการวางผังอาคารนะครับ คลิปหน้าจะถ่ายคลิป เกี่ยวกับการขุดหลุมนะครับ อีกหนึ่งคลิปให้ดูนะครับ เพราะบ้านหลังนี้หลังใหญ่นะครับ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบตารางเมตรนะครับ งบประมาณในการก่อสร้างก็หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วนนะครับ ก่อสร้างที่ตำบลมุรัดอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โดยทีมงานของผมนะครับ ทีมงานประพลวิทย์เอนจิเนียริ่งนะครับ ขอฝาก ผลงานไว้ด้วยนะครับ ก็ขอฝากติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวผมและกับ ทีมงานทุกๆคนนะครับ ประมาณสิบชีวิตนะครับทีมงานของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปตีผังนะครับ ตีผังหาศูนย์อาคารนะครับ ฝากกดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับในการขุดหลุมอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ